ค่ะ สวัสดีค่ะน้องๆทุกๆคนวันนี้ก็มาพบมาเจอกับช่องนอยลาวพารวย5เซียนอีสานพารวยอีกแล้วนะคะ ก็เป็นช่องใหม่ของป้าวันเนาะน้องๆชื่นชอบผลงานเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ป้าวันด้วยนะคะ ช่วยเปิดการมองเห็นให้หน่อยค่ะ ก็วันนี้ป้าวันก็จะมาวางฮานอยให้ มาแบ่งปันค่ะ มาแบ่งปันแนวทางฮานอยรัฐของรัฐบาลฮานอยให้นะคะ ก็ก่อนจะไปดูตัวเลขก็ฟังคำเตือนสักนิดเนาะ คำเตือนคลิปนี้จัดทำเพื่อเป็นแนวทางลอตเตอรี่เท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดและเด็กต่ำกว่า 18 ปีขึ้นไปนะคะ สนับสนุนแต่รัฐบาลเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางด้วยนะคะ มาดูผลงานเมื่อวานก่อนผลงานเมื่อวานก็ได้อยู่ที่24เนาะ24 <coughs> ผลงานเมื่อวานเนาะ24ถ้ากระทืบด้วยอันนี้ด้วยก็ได้อยู่ที่2เด้งเนาะ2เด้งนี้ค่ากับข้าวตอนเย็นก็พอแล้วนะ พอละ ก็ประมาณวันเสาร์นะคะป้าวันก็ขอแจ้งให้ทราบเนาะประมาณวันเสาร์ป้าวันก็จะหยุดวางเลขตัวเลขทุกแนวทางนะคะ ทุกแนวทางเพราะว่า ของรัฐบาลเนี่ยทุกอาจารย์ป้าวันก็ลงให้ครบหมดแล้วเนาะ ก็ คงจะเป็นวันที่ 4 วันเสาร์นี้หยุดก็คงจะเป็นวันที่ 4 เดือนหน้าป้าวันก็ค่อยมาวางให้ใหม่นะคะ เพราะว่าป้าวันต้องไปจัดการในกลุ่มก่อนเนาะในกลุ่มของป้าวันในกลุ่มรัฐบาล ในกลุ่มนอยกลุ่มหุ้นกลุ่มอะไรเนาะเพราะว่าจะไม่มีเวลาละเพราะใกล้หวยใหญ่จะออก <coughs> ป้าวันจะไม่มีเวลามา ลงคลิปหน้าช่องให้นะคะก็ ประมาณนี้ค่ะนะคะเพราะว่าจะยุ่งค่ะยุ่งเพราะว่าหวยใหญ่จะออกเนี่ยป้าวันจะยุ่งมากนะคะ ก็น้องๆก็เข้าใจเนาะยังไงน้องๆติดตามอาจารย์ท่านไหนอยู่ก็ลองไปตามอาจารย์ท่านนั้นดูก่อนเนาะนอยเนาะ เฉพาะนอยนะคะก็ ประมาณวันเสาร์ป้าวันก็คงจะหยุดวางทุกแนวทาง จะกลับมาวางให้น้องๆอีกทีก็คงจะเป็นวันที่ 4 เดือนหน้าเดือน 11นะคะวันที่ 4 เดือน 11นะคะก็จะกลับมาวางให้กลับมาแบ่งปันให้นะคะ ก็ ยังไงก็ อะไรอ่ะก็ผลงานเมื่อวานนะคะก็ได้อยู่ที่ 2เนาะเด่นก็มา ปกติใช่ไหมมาเมื่อวาน ก็ป้าวันก็ต้องไปดูแลทางกลุ่มด้วยอะไรด้วยเนาะ จัดการเรื่องเลขทางแนวทางรัฐบาล ในกลุ่มหวยซองด้วยอะไรด้วยก็จะไม่มีก็อย่างเงี้ยทุกงวดไม่ว่าจะป้าวัน จะอยู่จะเปิดช่องไหนเนาะช่องเมื่อก่อนตอนที่ยังไม่หายก็อย่างเงี้ยก็ประมาณ 4-5 วันก่อนหวยออกเงี้ยป้าวันก็จะหยุดละ หยุดวางก็จะไปวางให้อีกทีก็นู่นเนี่ย ประมาณที่ 4 3 4ก็จะมาแบ่งปันหน้าช่องให้อีกเนาะ เพราะว่าทั้ง ในกลุ่มป้าวันมั่งทั้งเลขรัฐบาลมั่งก็มันจะยุ่งนะคะป้าวันจะยุ่งค่ะ เอาค่ะเมื่อวานน้องๆคนไหนได้มั่งเนาะ รัฐบาลป้าวันก็ลงแนวทางให้หมดแล้วเนาะลงให้หมดแล้วแนวทางรัฐบาลก็ครบทั้ง5อาจารย์ไปแล้ว เดี๋ยวรัฐบาลป้าวันก็จะมาวางแนวทาง ก็จะเป็นตัวเลขเอาไว้จับเนาะเผื่อน้องๆมีเลขเด่น ก็จะลงให้ ล่าง บนชุดหนึ่งล่างชุดหนึ่งหลักร้อยหนึ่งชุดแล้วก็ ลง บนให้หนึ่งชุดตัวจับนะคะแล้วก็ล่างตัวจับหนึ่งชุดค่ะจะลงให้นะคะเผื่อน้องๆเหมือนอย่างเงี้ยอาจารย์ท่านไหนที่ให้เลขเด็ดมาอย่างเงี้ยตัวเดียวเงี้ยน้องๆก็เอามาจับถ้าน้องๆไม่มีสูตรจับเนาะน้องๆก็เอาไปจับกับสูตรที่ป้าวันลงให้ได้นะคะ อันนั้นก็จะเป็นสูตรป้าวันเองเนาะอันนี้เป็นแนวทางรัฐบาลนะคะ ไม่ใช่นอยค่ะ ก็แนวทางรัฐบาลป้าวันเนี่ยป้าวันก็จะเอามาลงให้ทุกงวด งวดละ3ชุด นะคะ แล้วก็ฮานอยของอาจารย์ทั้ง5ท่านป้าวันก็ได้ลงให้หมดแล้วเนาะ เดี๋ยว วันเสาร์ป้าวันจะมา วันเสาร์ไม่รู้ทันลงได้ไหมเดี๋ยวถ้าวันเสาร์ป้าวันมาลงให้ได้ก็จะลงให้อีกวันหนึ่งเนาะ ก็หลังจากวันเสาร์ก็คงจะหยุดยาวค่ะนะคะ ก็จะหยุดจนถึงวันที่4ป้าวันก็ค่อยมาลงให้อีก ค่อยมาแบ่งปันแนวทางฮานอยให้อีกนะคะ ก็จะมาพร้อมกับ แนวทางรัฐบาล นะคะวันที่4เพราะว่าป้าวันก็ต้อง พอหลังรัฐบาลออกแล้วเนี่ยป้าวันก็ต้องทำแนวทาง ลงในกลุ่มให้เสร็จอะไรให้เสร็จเรียบร้อยป้าวันถึงจะมาแบ่งปันหน้าช่องให้ได้นะคะ น้องๆเข้าใจเนาะ ก็น้องๆหลายคนเนาะที่เคยติดตาม ช่องเก่าป้าวันอยู่ที่ช่องป้าวันหายไปนะคะก็กลับเข้ามาก็หาป้าวันเจอหลายคนแล้วเนาะซึ่งป้าวันเองก็ดีใจมากค่ะป้าวันก็คิดถึงน้องๆนะคะก็ยินดีต้อนรับ เข้าสู่บ้านหลังใหม่ทั้งสองหลังนะคะก็ยังไงก็กดติดตามไว้เนาะเผื่อช่องไหนช่องหนึ่งเนี่ยหายไปอีกก็เรายังเหลืออีกช่องหนึ่งป้าวันก็ยังมีช่องทางที่ว่า จะมาลงให้น้องๆอีกช่องหนึ่งได้นะคะ ก็กดติดตามไว้ทั้งสองช่องเนาะ ป้าวันก็ยินดีต้อนรับยินดีต้อนรับกลับบ้าน ยินดีต้อนรับกลับบ้านเราเนาะ <laughs> เนื่องจากช่องป้าวันหายไปเกือบเดือนเกือบเดือน ที่ว่าไม่ได้ลง แนวทางให้น้องๆอ่ะเนาะ ก็ป้าวันก็ขอบคุณมากๆนะคะที่ยังคิดถึงป้าวันอยู่เนาะ ป้าวันก็คิดถึงน้องๆนะ เสียดายมากเสียดายจริงๆเลยช่องเก่าอ่ะเนาะ ก็มีน้องๆน่ารักทั้งนั้น คอมเมนต์มาพูดมาคุยกัน น้องๆช่องเก่านะนิสัยดีมาก พอได้ตัวเลขก็คอมเมนต์มาขอบคุณกันทุกคนน่ะ ซึ่งก็น่ารักอ่ะ เมื่อวานนี่นะป้าวันไม่ได้เช็คคลิปเหมือนวันนั้นอีกแล้ว อ๋อพอลงไปแล้วอะไรไปแล้วเนี่ยคลิปตีลังกาอีกแล้ว ป้าวันลืมเช็คกล้องเหรอ วันนี้ไม่ตีลังกาแล้วเช็คกล้องเรียบร้อยแล้ว ลืมทุกทีเลยเวลาไลฟ์นะลืมเช็คกล้องตลอดป้าวัน ก็ดูกันได้อยู่เนาะอีกช่องหนึ่งไม่ตีค่ะ อีกช่องหนึ่งปกติ เพราะว่าป้าวันนั้นเวลาป้าวันไลฟ์ป้าวันจะไลฟ์พร้อมกันทั้งสองช่องไง ถ้ามาไลฟ์ทีละช่องก็เหนื่อยค่ะไม่ไหว นอย26พฤหัส นอย ป้าวัน เมื่อก่อนนะอยู่ช่องเก่าเนาะคนติดตามเยอะเนาะพอป้าไลฟ์อย่างนี้นะพอป้าวันลงนอยป้าวันอย่างนี้โอ้โหคนเข้าดูคลิปหนึ่งเป็นหมื่นหมื่นเนาะ เสียดายมากเสียดายช่องเก่าเอาค่ะป้านอยป้าวันวันนี้ก็ได้เด่นอยู่ที่7นะคะ ได้เด่นอยู่ที่7ค่ะป้าวันจับ2ตัวให้ก็ได้78 79 70 71 72และ73นะคะป้าวันบอกก่อนนะนอยป้าวันนี้ทำจาก สูตรโคตรลับซึ่งตัวเลขเนี่ยจะชนกัน2ตัวนะคะป้าวันก็จะแบ่งลงกลุ่ม1ตัวแบ่งมาตรงนี้1ตัวค่ะได้แล้วให้หยุดนะคะได้แล้วเจอแล้วให้หยุดค่ะอย่าไปต่อนะคะอย่าไปต่ออย่างเช่นเมื่อวานน่ะ มาแล้วหาเจอแล้วให้หยุดเลยนะคะหาเจอแล้วให้หยุดเลยเพราะว่าตัวที่ป้าวันเอามาลงให้เนี่ยซึ่งจะมาแค่ตัวเดียวมาชุดเดียวค่ะนะคะจะมาชุดเดียวนะคะก็ไม่เหมือนในกลุ่มเนาะเพราะในกลุ่มนี่ป้าวันคือแตกกระจายอ่ะแตกทุกวัน ไปไหนแล้วไม่รู้เดี๋ยวป้าวันเอามาให้ดู ยังมีอยู่ไหมไม่รู้ป้าวันยำทิ้งหมดแล้วมั้ง ยังมีอยู่ไหม มีอยู่ปะ ตัวทิ้งไปแล้ว ทิ้งไปละ พอป้าวันโพสต์ลง ช่อง โพสต์ลงชุมชนเสร็จแล้วโชว์ผลงานแล้วป้าวันก็ยำทิ้งหมดละ เพราะว่าเลขในกลุ่มนี่ยังไงก็ให้หลุดไม่ได้ค่ะยังไงก็ต้องเข้าทุกวันนะคะเพราะว่าน้องๆเขาเสียเงินรายเดือนน่ะเนาะ ในกลุ่มนี้ก็คือวางทุกวันไม่มีวันหยุดค่ะ เอาค่ะน้องๆค่ะแคปค่ะป้าวันจะไปน้องๆคนไหนชื่นชอบก็ จัดไปนะคะไม่ชอบก็ผ่านนะคะคอมเมนต์ก็กรุณาคอมเมนต์ให้สุภาพนะคะปัญญาชนกันแล้วเนาะ ถ้าไม่ชอบป้าวันก็ไม่ต้องเข้ามาดูนะคะ เอาค่ะป้าวันก็มาแบ่งแนวทางให้แล้วเนาะไปหาเงินค่ากับข้าวกันนะคะเจอแล้วให้หยุดเจอแล้วให้หยุดนะคะเอาค่ะป้าวันก็คงจะจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ